ครับวันนี้เราได้อยู่กับเกมผีไอติมภาค2นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เพราะว่า ผมได้เล่นภาค1ไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะ เอาโฆษณาเทมกลับมาแล้ว นี่ครับ จะมีไม้กับชาลีหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่อเรียกชื่อผิดผมขออภัยนะครับ อาจจะติดเสียงคนข้างนอกนิดนึงผมขออภัยนะครับ เราจะไปเล่นกันเลย โอเค นี่คือเจ กับชาลีหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ เราลืม ว้าว นี่ของจากภาคหนึ่งนี่ โอ้มีเพียบเลย เฮ้ย ลิส
Ice cream! Hi, Jay! Are you coming to play?
อ้าว
The boys are in the secret lair.
นี่ ลิสอย่าไปซื้อ
My brother has told me he has something to tell me.
อย่า อย่า ลิสระวัง
Well, <laughs> it sure is silly.
เฮ้ย
Well, you know what?
ระวังนะ ไม่นะ ลิสโดนไปเป็นไอติมแล้ว ลิสกลายเป็นไอติมไปแล้วครับทุกคน เราต้องเอาผ้าปูที่นอน ไปห้อยไว้ เอาหนังกระติกคู่ใจเราไปด้วยดีกว่า เราจะลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมยังไม่รู้เลยว่ามันลงไปได้ไหม เราก็ต้องลงไปแล้วไปแอบในบ้านหมา มันยังไม่มา อ้าว วันนี้เหมือน ทำไมมันหลดว้า อุ้ย มันไม่เห็นเราได้ไงอ่ะ เฮ้ย คันเป็นตัวเฮ่เลยพี่ เราก็เอาวางไว้ แล้วไปกันที่สตรอ ว้าว โฆษณาอีกแล้วโอ้ย อุ้ย ใครอะ
I don't understand
เขาเป็นใคร
why I'm so different from others. Actually, I don't need so much to be so
อุ้ย
sad.
เขาร้องไห้ทำไมอะ
Yes, I recently tried some of my mother's
เฮ้ยทำไมทุกคนกลายเป็นวิญญาณอะ
special ice cream, but it's only once. Why am I so different? I don't want to be like that.
เฮ้ย เราจะลงไปกันนะครับทุกคน เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ลิศโฆษณา โอเค นี่คือลิศ ลิศกำลังโดนจับไว้ อุ้ย ตายแล้วนะ
Jay, help me out of here, please.
ฉันจะช่วยนายให้ได้ โอเคไหม ไม่ตอบเรา เรากำลังจะไปกันที่ อุ้ย ห้องนี้ แล้วเราก็ต้องไปหาครีมเว้ย ไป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 เฮ้ย มันจะว้าย ปิดทำไมเนี่ย เปิด นี่เอามา อ้าว นี่เราก็ต้องเอาครีม อ้าว ปิดอีกแล้ว ครีมมา ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เราก็ไปไข อันนี้ออกมา แล้วก็เจอเทียนไข แต่ขอเนี่ยไว้ที่รถก่อน ขอขโมยแล้วกันนะครับพี่ เอาเทียนไขมา แล้วใครเอาเทียนไขไว้ตรงนี้เนี่ย อุ้ย เข้ามาทำไม ไปเลย แล้วเราก็จะไปกันที่โรงหนัง จะไปกันที่โรงหนัง ว้าว มีรถจอดอยู่เพียบเลย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะแมว คือตุ๊กตาแมว เราออกมาแล้ว แล้วเราก็ต้องไปหาประแจเอล ประแจเอลจะอยู่ที่หลังรถหรือเปล่า นี่ไง มีไหม ไม่มี งานยากก็ทีนี้ ต้องไปเดินหาทั่วรถเลย เฮ้ย เจอน้ำหอม ไว้ที่รถก่อน เราก็ต้องไปหาเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ ทุกคนคิด ทุกคนอาจจะมอง ทุกคนอาจจะคิดว่าผมอะเคยเล่นมาแล้ว ที่จริงผมยังไม่เคยเล่นนะ แต่ผมไปดูแบบมา เฮ้ย แตงกวาตอง ไม่ แตงกวาดอง ผิด พูดผิด โอ้ ขนาดพูดผิดยังพูดผิดเลย เราก็ต้องไปหาแจเอลต่อไป เพราะเรายังหาไม่เจอ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ล่ะ ว้าว มีของเล่นด้วย ไม่เอาอะ เราไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อันนี้อะ เฮ้ย นี่ไง ปัจแจเอล ไปกันเลย เราก็จะไปกันที่ คณะละครสัตว์ ว้าว สวยจัง สวยงาม สวยงามพระราม8เราก็จะลงมา อ้าว อ้าว โอ้ย ใครเนี่ย ไม่คุ้นตาเลย เอาอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เขาหนีผีติม วู้ เขาหนีผีติม โอ้โห เสียงเพลงยังดังอยู่เลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เราก็ต้อง เอาแล้วประแจเอลอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง เราต้องเอาประแจเอลไปไว้ หน้าบ้านที่ชื่อว่าเดล ใช่ไหม ถ้าผมอ่านผิดก็ ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็จะไปกัน แล้วเราก็ต้องไปคุยขยะ นะครับ เราคุยขยะกันเลยว่ามันจะมีอะไรไหม ไม่มี มีมามูมีมามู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 ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ต้องไปหาตรงนี้ ไม่มี ตรงนี้ล่ะ จะมีไหม ไม่มี คือวันนี้ผมตั้งใจทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าผมมีการบ้านนะครับ คือผมทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ทำก่อน เพราะว่าผมอยากทำให้ ผู้ชมดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชมจะหาว่าผมสร้างไม่ตรงวันนะครับ อุ้ยเจอการ์ดแล้ว เอ้า อุ้ยอะไรอะ ในตู้เสื้อผ้ามีอะไรอ่ะเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย บันได เฮ้ย เราต้องโหนสลิงไปเหรอเนี่ย เฮ้ย เปิดประตูได้แล้ว แล้วเราก็ต้องไปเอา น้ำหอม
Jay, help me out of here, please.
เดี๋ยวฉันจะช่วยนายโอเค ไหม โอเค แล้วเราก็เข้าไปเลย เราก็ไปคุยกับไม้
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something
ต้องเอาน้ำหอมไปให้ไหม
pretty, I'll give it to you. Super cool. Sure. I could do something with this.
โอ้ เราได้ลูกบิด เราได้ ลูกบิดเล่นชักมาแล้ว เอาไว้ในนี้ก่อน
Help me out of here, please.
แล้วเราก็ต้อง ไปหาอาหารแมว ซึ่ง อาหารแมวนั้น เราต้องขึ้นไปตรงข้ามกับคณะละครสัตว์ เราก็ต้องไปตรงนี้ เราก็ต้องไปหาอาหารแมว อาหารแมวอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไง แคทฟู้ด เอ้ย หยิบยากจัง ไปกันเลย อุ้ยผีติม หวังว่ามันจะไม่จับไม้กับชาลีไปนะ
Jay, help me out of here, please.
โอเค อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ยนัวแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่บ่น เฮ้ย เด็กคนนี้เขาโดนผีติมวิ่งไล่ ผีติมนี่ใส่ไม่ดีเลย แล้วเราก็จะไปกันที่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปหาไม้แขวนเสื้อ ขอไปดูในห้องนี้หน่อยสิ อุ๊ยแอบใต้เตียงได้ด้วย ห้องนี้ล่ะ ห้องน้ำ ไม้แขวนเสื้อ นี่ไง อุ้ย หยิบสิ ไม้แขวนเสื้อ โอเค เราได้ไม้แขวนเสื้อมันแล้ว เราก็ต้องออกไปแล้วขึ้นไปชั้น3ชั้น3หรือว่าชั้นอะไรไม่รู้แต่ว่า เราจะเรียกว่าชั้นบนสุดละกัน ให้เราขึ้นไป ก็ต้องโหนสลิงให้โดน เจ้า เป็นไงเก่งไหมล่ะ แล้วเราก็ต้องไปเลื่อนตรงนี้ออก เอาอีกแล้วหรือ เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้อ้วนจัง เอา มันอุ้ยเขาล้ม อุ้ยหลบทันอย่างเจ๋ง แล้วเราก็ต้อง ไปเลื่อนตรงนี้ เราก็ต้องลงไป ว้าว ต้องไปหาประตูลับ แล้วก็ไปกันเลย ไปตรงนี้ เราจะพบกับถังแก๊ส เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วเราก็เปิดประตู ประแจ L จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ ก่อน นี่แล้วเราก็ไปเอาประแจ L มาไข เราก็ต้องไปเอาประแจ L มาไขไว้ ประแจ L มาไข ไข อันนี้ด้วย ก้อนนี้ ก้อนนี้ ก็ได้ถังแก๊สมาแล้ว เราก็ต้องขึ้นไป ทำไมเจแข็งแรงจังเลย ยกถังแก๊สขึ้นบันไดได้ด้วย เราก็ต้องไปที่ อุ้ย อย่าวิ่งมาสิ แล้วเราก็ต้องไปที่ สุสานใช่ไหม อาจจะใช่ เอ้า อะไรเนี่ย
I'm going to kill some kids today.
อู้
I'm looking for the chump clubby ones.
ร้องเพลงมา เลย วิส่งจุ๊บให้เราด้วย
No way!
เอ้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
เฮ้ย ส่ง จุ๊บแล้วก็เดินหนี ไป สงสัยเขารักเราไม่ยอมทำร้ายเราแน่เลย แล้วเราก็ต้องไปกันที่ สุสาน ไปเลย แล้วเจกับแล้วไมค์กับ ใครนะ ไมค์กับชาลีมาทำอะไรที่ละครโรงละครสัตว์อ่ะ งงทุกคน ผมก็งง แล้วเราก็ต้อง เอาถังแก๊สมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาเทียนไข เฮ้ย ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ ว้าย
Jake, help me out of here, please.
โอเค อุ้ย ออกไป นี่ พูดไม่รู้เรื่อง แค่มาวางไว้ เอาอาหารแมวมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาแมว ขอแมวหน่อยนะ เราไปกันที่โรงหนัง ไปที่โรงหนัง แล้วเราก็ต้องไปหานาฬิกาแมวที่เราเจอ ที่มันเป็นฉากนั้นใช่ไหมทุกคน ใช่แล้วเราก็ต้องเอาไปสลับกัน มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะผีไอติม นี่เอาฝากไว้ตรงนี้หน่อยเอ้า มันหลับอยู่ทุกคน เอ้า มันหลับอยู่ มันตื่นหรือยังอะอุ๊ยมันตื่นแล้ว แต่เมื่อกี้เรายังเห็นมันอยู่เลย อะไรครับเนี่ย แล้วเราก็ต้องไปกันที่ตรง แล้วเราก็ต้องไปที่ สุสานเหมือนเดิม ขอเร่งความเร็วนะครับ เราก็ต้องลงไป เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเอาอันนี้วางไว้บนรถก่อน แล้วเราก็ต้องเอาเทียนไข ไปวางไว้หน้าหลุมศพของผีไอติม เดี๋ยวแต่มันยังไม่ตายนี่ สงสัยเป็นคนเก่ามั้ง ก็ต้องแอบ รีบมาจุดไฟรีบมาจุดเร็วๆมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ มันไม่มาสักทีแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อมันเป็นกำแพงที่ร้าว แล้วเมื่อไหร่ผีไอติมมันจะเอาไฟมาจุดเนี่ยอุ้ย โอ้ย อาจจะติดเสียงข้างนอกนิดนึงผมขอโทษนะครับ เพราะว่าผมถ่ายหลายเทคแล้ว เขาก็ไม่ยอมหยุดพูดกันสักทีผมขออภัยนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย ผีไอติม มาทางนี้ มาจุดศพตัวเองก่อนนะ มาจุดทางนี้ก่อนเร็ว มาจุดศพตัวเอง เร็วเร็วมาจุดศพตัวเองเร็วโอเคมันมาแล้วไปแอบก่อน มาจุดศพตัวเองหรือยังโอเคมันมาแล้ว แอบแอบ ย่องย่องมองมอง เฮ้ยเอ๊ะ โอเคกำลังเดินไป แอบมอง มันเอาไม้ขีดไฟมาจากไหนอะ เคารพศพตัวเอง ยืนเคารพศพตัวเองด้วย ขอเดินผ่านไปก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันชื่ออะไรอ่ะมันชื่อโลลืม ว่าผมอ่านไม่ออก แล้วเรา ต้อง เอาไม้ขีดไฟเอา ทำไมมันบ่อยจังเลยอุ้ย มันแอบนะครับเฮ้ยมันแอบอยู่ มันเป็นฉากหรือเปล่า เราก็ต้องเอาถังแก๊ส เอาถังแก๊สแล้วก็มุดไปตรงนั้นเอ้ยหลบ ก็ถังแก๊สมุด ถังแก๊สมุดไปตรงนี้แล้วเราก็ต้องไป ที่ตรงไหนนะ ที่กำแพงร้าวอ่ะ อุ้ย ตรงที่กำแพงมันร้าวอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ก็ร้องเพลงอยู่แล้วแหละ อยู่ตรงไหนนะ ตรงกำแพงที่ร้าวน่าจะไม่ใช่ตรงนี้ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะครับทุกคน เหมือนเขาวงกตเลยอะนี่ไง ถังแก๊สมาวางไว้ แล้วเราก็ต้องไปเอานาฬิกา
Help me out of here, please.
แล้วก็เอาไปเอานาฬิกา เอานาฬิกาไปวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ต้องไปเอาไม้ขีดไฟ เอาไม้ขีดไฟแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ก็ เอาเลย ระเบิดซะเอาอะไรเนี่ย อุ้ย ดิฟจังอ่ะพี่ อุ้ยอย่างดิฟเมื่อกี้ อุ้ยดิฟอีกแล้วเอาตัดหน้าอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด เฮ้ยเราต้องไปเอา ลูกบิด ลูกบิดไปเอาลูกบิด ลูกบิดลูกบิดลูกบิด
Out of here, please.
ไปเอาลูกบิดมา เข้าไปในนี้ แล้วเราก็ไหนเขาเปิดดูหน่อยสิ ไม่มีอะไรเลย แล้วเราเปิดอันนี้ เราก็จะเจอกุญแจที่สามารถช่วยลิสได้ เราสามารถช่วยลิสได้แล้ว เราจะไปหาลิสกันหลบหน่อย พี่ผมจะออกได้อยู่แล้ว โอเคทะลุมันตัวก่อนแล้ว โอเคมันบั๊ก แล้วเราก็ต้องไปที่รถ แล้วเราก็ต้องไปกันที่เฮาส์เลย เย้ เราออกมาได้แล้ว ช่วยลิสได้ เย้ เราออกก็ช่วยลิสได้แล้ว กระโดดไปแล้วนะลิส อ้าว ลิสไม่ออกมาแล้ว อ้าว ลิส ฉันขอโทษ ไม่นายดูน้ำหอมอยู่
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister! Yes, it's her. Get it in there. I don't understand how it can happen. Wait! Liz!
เฮ้ย
Hey! Ah! Screw this.
คืออะไรอ่ะ โอ้โห ว้าว ฉากจบ เราได้นมกับไข่มาด้วย เย้ ต่อ EP หน้านะครับทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาในโพสต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีเท่านี้ บ๊ายบาย อุมา